ค่ะ ผสมแล้วแล้วเนาะค่ะ หลังจากผสมพ่อกุมภาเพิ่นก็ฉีดอะค่ะฉีดยาฆ่าหนอนเนาะค่ะเนาะ
นั่นละพ่อเน้นๆมองหันนี่
นี่ เน้นๆมองใดมองกองขี้ฝุ่นมองหนอน
นั่นละมองมันหนา
ใส่ เพราะว่ามันเป็นหนอนก่อค่ะ พ่อกุมภามันก็ฉีดเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะพ่อกุมภาเพิ่นฉีด
ๆลมหลายกันไง
มันลม หน้ากะลมจ้า แล้วก็ หลังจากฉีดมือนี้แล้วแล้วเนาะค่ะเนาะเพราะว่าแม่แต๋วก็จะมาติดตามงานเพิ่นแล้วก็จะมาตัดตัดให้เพิ่นแล้วก็สิมาบำรุงอีกเทื่อนึงค่ะ มาฉีดบำรุงให้เพิ่นแล้วก็สิจบ เลยค่ะเพราะว่าเบิดแล้วเบิดเขตซ้ำนี้ค่ะ เบิ่งหน้าทงนี้ว่า สิได้จักสอบ สุปีเพิ่นว่าเพิ่นได้จักสอบกว่าค่ะ
ประมาณเจ็ดสิบสอง
อืม
รวมรวมกับอัน
ค่ะหมองนี้เพิ่นว่าเพิ่นว่าเพิ่นได้เจ็ดสิบสอบเนาะค่ะนี่เจ้าของนาเพิ่นค่ะ <laughs> อ่าค่ะนี่เพิ่นว่าเพิ่นได้เจ็ดสิบสอบบางปีนี้เพิ่นสิได้หลายปานใดเด้อเฮ็ดตามขั้นตอนเด้อค่ะเด้อนี่เพราะว่า ฉีดบำรุงให้เพิ่นมื้อนี้ค่ะหนอนก่อมื้อนี้แล้ว แม่แต๋วกะ เสียนมาตัดให้เพิ่นอีกเดือนสิงหาค่ะตัดแล้วแล้วก็สิมาฉีดบำรุงให้เพิ่นก็คือจบงานเพราะว่าหน้าทงนี้เพิ่นบ่ได้ใส่ปุ๋ยค่ะ ใส่แต่ของขี้ฝุ่นธรรมดาขี้ฝุ่นงัวขี้ควายเฮานี่ล่ะค่ะขี้งัวขี้ควายเฮาเนาะ ค่ะที่นี่เพิ่น บ่อยากใส่เคมีนะคะก็เลยมาฉีดโสมแดงชีวภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โสมแดงรู้จักไม่รู้จนใครรู้จักเราคนนั้นโชคดี ขอขอบคุณค่ะ เจ้าของนาเพิ่นค่ะ ค่ะ